หมอลำขวัญใจเป็นแฟนแมนจักรพันธ์พี่น้องคณะกลางเวที เด้อตนญาติโยมเนี่ยวัดละหนึ่งร้อยบาท
ขับมาเด้อขับมาเด้อมีโอกาสเดินทางมานะครับ บางเทื่อมาใช้ทั้งที่ตอนกลางวันยังไม่ได้ครับจะมีการตั้ง หมอลำมูนะครับครับศิลปินมากหนาหลายตานะครับสองร้อยกว่าชีวิตคุณนะครับเป็นวงใหญ่ๆนะครับ ไปติดต่อคนไปย่างบริการนั่นได้เป็นปีคุณได้นะครับผมว่าครับขออนุโมทนาสาธุ ครับเจ้าหน่อยแต่ที่มาฟังเพลงเย็นๆไปนะครับจากนาอาใช้แท็กซี่การกุศลเนี่ยครับ
เด้อมาเรียงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เด็กมาหาเด็กมาหาใช้แท็กซี่การกุศลนะครับผมครับทำใจทุกปองทุกวันนะครับเออครับนั่นพระอาจารย์เป็นนะครับครับไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตคนธรรมดานะครับเราจะทำบุญการกุศลเราก็ทำได้นะครับผมครับอนุโมทนาสาธุสาธุครับเวลาผู้ที่เห็นบุญได้หลายนะครับย่อมย่อมได้ของดีกว่าผู้ว่าเห็นบุญหลายอย่างได้หาอย่างคนได้ครับญาติพี่น้องครับผม อาจารย์เป็นเพียงถูกกันนะครับ สาธุสาธุถือว่าเป็นการใช้ยกปีการกุศลนะครับในโครงการนะครับบวชบวช
หมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์เด้อมาแรงเด้อวัดกุจินทรารามบ้านดอนจิกพี่น้อง
สามเณรค่ะได้ดูหรอกนะครับผมแล้วบางทีเรื่องอย่างไรก็ไม่ยังยังไงเลยสามสิบเรื่องเลยนะเครื่องอาคารมนะครับเอาออกมาหาสิบเรื่องนะครับผมอะไรทุกของนะครับผมได้ถูกของนะครับไปได้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทในเยอะหาที่ส่งที่ใช่แล้วครับจากพี่น้องครับ ผู้กองเนี่ยก็ไปเอาใบพันเลยเด้อใบพันดาสวัสดีครับใบพันสองในกายไปได้ยี่สิบบาทเป็นพันก็ได้ อ่าใบห้าร้อยก็นี่นะครับผมครับใบยี่สิบนะครับใบหนึ่งร้อยบาทนะครับผมครับประกาศโมทนาสาธุสาธุสาธุ
เอาไปใช้กับแรงเนาะ
ข้างหน้าครับผมครับผมว่า อาจารย์คนครับ
แรงเริ่มแรง
ครับอาจารย์คนกลับมาซอยด้วยกันนะครับใส่สันเซ่นะครับพระคุณเจ้าประสงค์พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นวันพระดินสัมมาแน่นะครับพระฤหัสยังก็ตามนะครับ
ก็ขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์
ครับเรามีโอกาสสร้างคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นการนะครับทำบุญบริจาคจากจุดปัจจัยก็ใส่สันตีการกุศลนะครับก็ได้ทั้งนั้นนะครับครับผมไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทก็ตามนะครับตามศรัทธาในกำลังศรัทธาของญาติพี่น้องครับขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ
กำลังกลางเวทีเวทีบักใหญ่
เอาแล้วมาเป็นไงเอารถจะเป็นอะไรรถนะครับรถถึงนี้เลยครับบ้านใหญ่ๆแล้วบ้านรถนะครับอาจจะมี
อ่าพ่อกันมาแรงพี่น้องหมอลำขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์ซอดแจ้งจักปัง
ผงชูรส รสดีนะครับผงรส อ่า ตุ๊กตุ๊กนะครับ